สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้ก็ ป้าส้มก็นะก็มาอัดเป็นคลิปวิดีโอให้นะคะเพราะว่าไงเอ่อเลิกงานเพิ่งเลิกมาพี่น้องเหนื่อยเหนื่อยนะอากาศหนาวค่ะนะคะให้แม่นั่งตากแดดบ่ค่ะพี่น้องขนาดไม่แดดด้วยค่ะนะคะแดดส่องหน้านะคะพี่น้องหนาวนะคะป้าก็เลยอยากจะบอกว่านะคะพี่น้องช่วงนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ เอฟ ซี นะคะที่รัก ป้าส้มสหกนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะขอบพระคุณมากมายเลยนะคะเข้ามากันเยอะๆนะคะป้าจะได้ไลฟ์สดได้ตอนนี้ป้าก็ต้องทำวิดีโอนะคะให้วิดีโอแล้วก็เวลามันจะได้เต็มๆนะคะเวลาจะได้ครบ สี่พัน กว่านะคะเพราะป้าเหนื่อยมากนะพี่น้องป้าก็เลยบอกเออนะเข้ามานั่งดูทำการบ้านข่าวนิดนึงนะคะพี่น้อง นะป้าก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดกันนะคะป้าก็จะได้รวบรวมนะคะพี่น้องทำการบ้านเยอะๆนิดหน่อยนะคะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวยังไงช่องส้มทกโชว์ก็ไม่ปล่อยนะคะก็ยังไงก็ต้องจะไลฟ์สดด้วยนะคะแต่ช่วงนี้ป้าจะขออ่าดันช่องนี้ให้ครบผ่านกฎก่อนนะคะเพราะว่าก็จะฝากคลิปหน้าข่าวอ่าเข้าไปนะคะผ่านเข้าไปให้มันได้ชั่วโมงผ่านเข้าไปนะให้มันครบเราจะได้แบบเข้ามาไลฟ์สดกันได้นะคะอย่างน้อยก็ เอฟ ซี ก็น่ารักทุกคนเลยนะคะต้องขอบคุณทุกคนที่นะคะดันนั้นก็ไปเออถ้าได้ภายในอาทิตย์นี้นะพี่น้องเออสองสามวันนี้ขึ้นมาได้ไลฟ์สดได้ป้าก็จะมาจัดให้นะคะใกล้จะสรุปแล้วนะป้าก็นั่งทำการบ้านอยู่แป๊บๆนึงนะคะเพราะว่าเอ่อกลับมาเหนื่อยมากพี่น้องนะคะเพราะว่าช่วงนี้หน้าเอ่อหน้าร้อนนะคะพี่น้องเอ่ออากาศหนาวอากาศร้อนมากเดี๋ยวจะเกิดพรุ่งนี้กับวันอาทิตย์นี่แหละค่ะขายของดีมากแล้วก็ดูดีบาร์บีคิวเต็มเลยป้าสลบสลายเลยนะคะป้าเลยบอกว่าดิแม่ตานี่ลืมไม่ขึ้นเลยเหนื่อยมากพี่น้องเพราะว่าอีดำมันออกไปแล้วนะคะแล้วก็ยังว่านะป้าก็ต้องทำงานคนเดียวตอนนี้ก็นะต้องสู้นะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวป้าจะมาพูดข่าวเรื่องหนึ่งนะคะอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์นะคะในเรื่องเกี่ยวกับนะข่าวตอนนี้นะเขาบอกว่าอะไรข่าวจากต่างประเทศนะคะเอ่อไอทางเมืองไทยนี่แหละนะคะเพราะว่าเป็นฝรั่งฆ่าเมียเขาออก เขาออกข่าวถึงนอกต่างประเทศเลยนะคะคนเบลเยียมด้วยนะคะพี่น้องป้าก็โอ้ยตกใจเลยเห็นไหมคะถึงบอกไงว่าในการที่คนเราเนี่ยนะคะอย่าบอกเลยว่าแม้ว่าฝรั่งเนี่ยนะคะมันก็เหี้ยก็มีเยอะนะคะอ๋อไม่อยากจะพูดเดี๋ยวจะติดเหลืองอีกนะคะคือคนไม่ดีมันก็มีเยอะนะคะเพราะว่าเราก็ต้องแยกแยะเพราะว่าจะทุกวันนี้มันดูออกมันดูกันยากค่ะเพราะว่าตอนนี้ผู้ชายฝรั่งคนนี้นะคะเป็นชาวเบลเยียมนะคะพี่น้องเพราะว่าเคยมีแฟนนะคะคนอะไรนะประเทศ อเมริกามาแล้วนะคะพี่น้องว่าก็เป็นคนที่เป็นมาเฟียนะคะเป็นมาเฟียเก่าแล้วก็เคยติดคุกนะประมาณสองปีมาก่อนแล้วเสร็จแล้วก็ออกมาเสร็จแล้วก็หนีหนีมาอีกค่ะพี่น้องทำมาทำเรื่องที่ไม่ดีนะคะเอาไปมามาอยู่เมืองไทยเนี่ย ก็คบกันได้ไม่นานนะคะ กับน้องคนหนึ่งนะคะ ท้องนะคะ พี่น้องท้องนี่นะคะ ได้ประมาณสองเดือนกว่าสองเดือนสามเดือนเองค่ะ พี่น้องนะคะทีนี้ไม่รู้อีท่าไหนนะคะเอาอาจจะทะเลาะกันนะทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะคะ จนเอาไปมาจนเมียถึงบอกว่าเออไล่ออกจากบ้านนะคะ สาเหตุเนี่ยมันเลยทำให้แบบฝรั่งเนี่ยนะคะคนคนคนที่มันจิตใจโหดเหี้ยมเนี่ยแม้ว่าจะเมียดีขนาดไหนนะคะเพราะฝรั่งเวลามันมันได้โหดเลยนะมันได้โหดเลยนะจึงบอกว่ายากมากนะพี่น้องที่จะเอ่อนะเอ่อดูนะพี่น้องว่าเออฝรั่งมันมี ดีแบบไหนลักษณะดีแบบไหนมันดูยากนะคะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นคนนิ่งๆบางครั้งนะคะมันดูคนคนไทยส่วนมากจะมองดูฝรั่งเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีอย่างงู้นอย่างนี้นะคะแต่มันมีอาการแอบแฝงก็มีเยอะนะคะตอนนี้ถึงบอกว่าเนี่ยเป็นข่าวหลายคนแล้วนะเพราะว่า ฝรั่งคนต่างชาติที่ฆ่าเมียนะคะเพื่อสมบัติมั่งค่านู่นเพราะทะเลาะเบาะแว้งหึงหวงมั่งเรื่องคบชู้เรื่องอะไรมั่งมันมีเยอะนะคะไม่ใช่เฉพาะจะเมืองไทยตอนนี้รู้สึกว่าโอ้สะเทือนเลยเบลเยียมนะคะเมื่อข่าวนี้ออกมาปั๊บโอ้โห ฆ่าเมียไทยท้อง ท้องอ่าท้องอ่อนตายท้องกลมฆ่ายัดถังก็อ่าใส่อะไรนะขยะอ่าใบสีเขียวอะพ่อแม่นะคะทางเหนือเนี่ยนะคะพี่น้องก็ได้ออกตามหากันนะมาหลายวันนะคะมันหายสาบสูญไปโดยที่นะคะพ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนจนผลสุดท้ายนะคะพี่น้องนะคะตำรวจก็คลี่คลายได้นี่เห็นไหมตำรวจไทยเก่งมากนะพอเห็นแบบนี้นะคะสามารถจับได้นะทันควันนะพี่น้องก่อนที่มันจะหนีออกนอกประเทศเพราะว่ามันหนีไปไหนไม่ได้หรอกเพราะว่าไอ้นี่มันเป็นมาเฟียเก่ามันมีคดีติดค้างอยู่นะคะพี่น้องนี่แหละค่ะเพราะว่าคนเบลเยียมเห็นหลายคนแล้วนะเหี้ยมโหดฆ่านะเมียตายถึงบอกว่าอยู่ที่นี่นะป้าถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ยทำอะไรผิดใจเนี่ยพอมันถือว่าขนาดนี้มันอยู่ที่ประเทศเราแท้ๆมันยังไม่เกรงใจเราเลยมันยังกล้าทำอ่ะเพราะไอ้นี่มันพวกนี้มันติดยามันค้ายามาก่อนไงมันเป็นมาเฟียใช่ไหมมันไม่กลัวเห็นไหมหน้าตาหล่อๆบางคนบอกเออนี่หาผัวฝรั่งนะหล่อๆให้หน่อยเนี่ยไอ้พวกหล่อแบบนี้แหละค่ะเพราะอะไรอันตรายทางนั้นนะคะเข้าตัวเองเพราะอะไรเนี่ยถึงบอกว่าการที่จะมีแฟนฝรั่งเนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยนะคะเรียนรู้ฝรั่งมาหลายปีนะกว่าเออสิบปียี่สิบปีบางคนบางทีอยู่กันก่อนยังไม่ได้แต่งงานก็มีนะคะถึงกว่าจะได้แต่งงานมากว่าจะเอ่ออะไรล่ะแบบ เอ่อเรียนรู้กันเนี่ยมันมันลำบากค่ะนะจะคิดว่าคนมองว่าเออนะมาหาผัวฝรั่งมันง่ายอย่างงู้นงี้ฝรั่งมันไม่ได้ง่ายนะคะเพราะว่าเราจะหาคนดีๆล่ะมันหายากถ้าคนคนที่แบบจะเป็นเนื้อคู่คนที่ใช่ของเรานะนะคะมันมันทรมานนะคะพี่น้องเราก็หาแล้วหาอีกหายิ่งยิ่งหานะก็ยิ่งเจอสิ่งที่ไม่ดีแล้วแต่สิ่งนะศักดิ์สิทธิ์พรสวรรค์เราให้มาเจอใครคนนั้นเออนะคนนั้นที่จะใช่จริงๆนะเราต้องเรียนรู้นะคะเพราะเราเพราะฝรั่งเป็นคนชอบอิสระนะคะไม่ชอบการบังคับ นะคะ คือต้องตามใจเขาอะนะยิ่งอยู่ประเทศเขาอย่างเงี้ยนะอย่างป้าเห็นไหมป้าก็ต้องนะตามใจลุงเขาว่าลุงไม่จะทำอะไรก็ทำเพราะเขาจะเป็นเจ้าบ้านนะนะถ้าเกิดเขามาบ้านเราเนี่ยเขาก็ไม่กล้าทำอะไรแต่เขาเวลาทำนะเขาก็คือให้มารยาทถ้าคนดีๆอะนะเขาจะไม่ทำอะไรหรอกฝรั่งแต่ถ้าคนมันมันเลวอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่เกรงใจแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นการกระแสนะคะเพราะว่าคนต่างชาติเดี๋ยวนี้มันคือหมิ่นหยาม สีผิวกันมาเยอะแล้วคนเอเชียนะคะอย่างที่อเมริกาเนี่ยมันเกิดขึ้นอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะให้ระมัดระวังในเรื่องการที่นะ การที่ฝรั่งทุกวันเนี่ยถ้าเราทำผิดอะไรเนี่ยนะคะมันแค้นมามันไม่ไว้หน้าแล้วนะว่าจะเป็นคนจีนคนไทยคนคนเอเชียเนี่ยมันเอาหมดนะคะก็มีเยอะนะตอนนี้เพราะสังคมมันเปลี่ยนไปอยากให้เป็นนะคะพี่น้องเป็นการที่ให้ระมัดระวังนะอย่างป้ามีเรื่องอีดำนี่ป้ายังกลัวเลยว่าเพราะมันเคยเจาะยางป้าแล้วใช่ไหมแล้ววันนี้ไม่มาทำงานป้ายังคิดเมื่อคืนป้าฝันเห็นรถป้าไงป้าก็เลยบอกเฮ้ยรถจะออกอ่า หมายเลขเอ่อทะเบียนรถเราอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเพิ่งออกไม่ไม่นานนี่เองนะคะอาจจะเป็นเรื่องการบ้าหวยมากเกินไปก็ได้ <laughs> นะคะป้าก็เลยบอกว่าเออเอาเมื่อคืนฝันว่านะได้ขับรถตัวเองถอยออกมาจากเอ่ออีกที่สถานหนึ่งข้างหลังน่ะเป็นรถใหม่เอี่ยมเลยแต่ข้างหน้ากลับเป็นรถเก่าอย่างเงี้ยมันเลยแปลกๆนะวันนี้ก็เอามันก็คือ ในการงานมันก็โอเคเราก็ผ่านพ้นไปได้ดีนะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยเธอไม่มีหาคนทำงานไม่ได้เธอก็ต้องสู้ป้าอาจจะไม่ได้หยุดงานป้ามีความรับผิดชอบป้าก็บอกเจ้านายว่าไม่เป็นไรฉันก็จะอยู่จนกว่าเธอจะหาคนช่วยได้กูก็ไม่หยุดนะคะเขาบอกว่านี่ไงที่เขาซาบซึ้งน้ำใจป้าว่าป้าน่ะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือขนาดเจ้านายเขารวยนะคะเขาก็ยังป้าก็ยังไม่ได้คิดว่าแยกแยะว่าเออเขารวยแล้วนะเราไม่ต้องไปช่วยเขาเรานะคะเจ้านายอยู่ได้เราเราก็ต้องอยู่ได้นะคะเพราะว่าเขาก็ดูผลงานเราแหละแต่ที่เขาจะให้งานฟัดเราทุกวันนี้นะคะป้าก็ยังบอกเลยว่าการที่งานฟัดทุกวันนี้มันยากมากค่ะนะเศรษฐกิจไม่ดีมันปิดเดี๋ยวนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยแย่มากทั้งเบลเยียมทั้งต่างประเทศทุกวันนี้น้ำไม่อดไม่ออมเนี่ยไม่ได้นะคะพี่น้องที่ไหนก็เหมือนกันเมืองไทยก็เหมือนกันทุกวันนี้อย่าคิดแต่ว่ามาดามนะคะอยู่เมืองนอกอ่ะจะร่ำจะรวยจะมีเงินมีทองเขาก็มีพอกินค่ะนะคะถึงบอกว่าค่าใช้จ่ายทุกวันนี้นะมันเหมือนกันทั่วโลกนะคะพี่น้องทุกประเทศนะคะนี่แหละ ป้าก็นึกอยากจะฝากเอาไว้ว่าให้พิจารณาดีๆนะคะการที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะคะต้องประหยัดประออมนะพี่น้องทำอะไรก็อย่าให้ผิดกฎหมายของประเทศเขานะคะถ้าทำผิดกฎแล้วนะมันสามารถที่จะนะคะลำบากใจในเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่าโดนแจ้งอะไรเงี้ยนะคะป้าเพิ่งอยากจะเพิ่งเพิ่งรู้นะว่าในการที่ติดสติกเกอร์รถเนี่ยนะนะถ้าเกิดเป็นการโฆษณานะพี่น้องนะคะขายสินค้าเลยนะคุณนะโดนนะคะภาษี นะคะพี่น้องโดนทำไมการที่คนเราเนี่ยนะตอนที่ป้าทำธุรกิจหน้าบ้านเนี่ยก็มีพวกอ่าอ่าอะไรพวก control นะนะฮะแล้วก็พวก หน่วยงานเนี่ยเขาจะมาบอกเลยว่าเอาคุณทำป้ายโฆษณาหน้าบ้านไหมแล้วอย่างวันนี้จะบอกว่าจะไม่ทำเอาจะไม่ทำแบบนี้ได้ไงเพราะว่าป้าก็เลยทำติดกระจกไงหน้าบ้านเต็มเลยนะส้มไทยฟู้ดนะคะเพราะว่ามีอาหารมีเนี่ยเพราะว่าคนก็มา take away ด้วยบางครั้งพวกป้าขายตลาดนัดทั่วเบลเยียมใช่ไหมคะทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าคุณจะทำแบบนี้นะ คุณทำป้ายโฆษณาให้มันดีไปเลยคุณก็เสียภาษี แบบว่าอีกอย่างหนึ่งไงเพราะว่าถ้าเกิดทำเล็กทำมากทำใหญ่มันเสียภาษี ตามที่กำหนดนะคะถ้าคุณทำป้ายโฆษณาใหญ่ๆนะคุณเสียเยอะถ้าคุณทำเล็กๆสังเกตดูไหม ตามร้านเนี่ยต่างประเทศอ่ะเขาจะทำโฆษณาเล็กนิดเดียวนะคะพอได้อ่านออกเห็นอย่างเงี้ยถ้าทำใหญ่ๆพวกนั้นจะเสียเงินเยอะเพราะภาษีเนี่ยเขาจะคิดตามตามเซ็นตามตัวหนังสือโฆษณาป้าเพิ่งรู้นะคะเขาเลยถามเอ้าเธอติดป้าย ส้มทอล์กโชว์นะคะสติกเกอร์ในรถเนี่ยเพราะว่าต่างประเทศเขาเลยถามนะฉันบอกว่าเออมันเป็นการโฆษณาเป็นการอะไรไหมไม่ใช่ช่องฉันเองนะอ๋อโอเคถ้าคิดว่ามันเป็นขายสินค้าน่ะเพื่อนร่วมงานยังบอกเลยว่าคุณเสียเงินนะคุณโดนจับนะถ้าคุณแบบทำธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะบอกแล้วไงครับว่าต่างประเทศเนี่ยคุณจะทำธุรกิจจะทำอะไรเนี่ยนะคะอย่างจะเอาส่งกาแฟกาแฟป้ายังเคยคิดเลยว่าจะเอากาแฟกาแฟมาขายเอาโน่นนี่มันไม่ได้ค่ะมันต้องคือจะขายอะไรออนไลน์เนี่ยมันต้องแจ้งภาษีแจ้งตมนะคะเพราะว่าคนน่ะมันก็จะแจ้งเพราะยังไงเพราะเดี๋ยวนี้ Facebook นะคะเพราะเดี๋ยวนี้อ่า อะไรอะในการที่หน้า Facebook เนี่ยนะคะพี่น้องมันสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะคะจากไทยเป็นอังกฤษจากประเทศนู่นต่างๆนานาวันนี้เพื่อนร่วมงานไอเด็กคนนั้นน่ะมันเป็นคน อ่าประเทศรัสเซียใช่ไหมมันเลยบอกว่าขึ้นหน้า Facebook อ่ะมันเลยถามป้าบอกอุ้ยเอ่อส้มเธอประกาศอ่าหาเพื่อนร่วมงานหรือคนไทยเหรอฉันบอกอ้าวเธอรู้ได้ยังไงอ้าวก็ขึ้นหน้า Facebook ป้างงนะเพราะอะไรเพราะเพราะป้าไปไปกิ๊กนะคะเลือกประเทศอ่ะพอดีก็ไปโดนมือไปโดนเลือกประเทศของมันด้วยนะต่างๆนานาพอดีขึ้นมามันก็อัตโนมัติไงฮะนี่แหละฮะก็จะโพสอะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเดี๋ยวป้าก็จะไปแก้ออกอยู่แต่ก็ไม่ได้เสียหายนะป้าก็บอกว่าเออถ้าเกิดนะคนที่อยู่ใกล้บ้านป้านะเอาพร้อมที่ทำงานนะก็มาแต่ตอนนี้เขาก็คงเขาคิดอ่ะนะฮะบอกว่าป้าบอกว่าโอ้ยมันมันยากนะที่คนไทยจะมาทำงานอ่ะเพื่อนร่วมงานก็บอกว่าเออเลยแซวเล่นอ่ะเธอเป็นคนที่เอ่ออะไรนะไอ คือจะบอกว่า จุกจิกอะนะเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกอะไร เอ่อเป็นคนเจ้าระเบียบนะคะถ้าทำไม่ถูกต้องป้าจะไม่ให้ผ่านเลยนะคะจะต้องให้ถูกใจตัวเองด้วยเพราะว่างานออกมาต้องดีอย่างเงี้ยเป็นคนตรงๆเนี่ยเจ้านายที่เขาพอใจป้าใช่ไหมคะวันนี้เขาก็เลยบอกว่าป้าเลยบอกโอ้ยเธอมองหาพวกฝรั่งเหอะอย่าเอาเลยคนไทยอ่ะเขาจะไม่รับประกันนะเขาบอกเนี่ยเขาเห็นเธอทำงานเก่งๆนะมันคนเราอ่ะเพราะว่ามันไม่ไม่แน่นอนแต่ละคนใช่ไหมเพราะคนไทยนี่ส่วนมากอ่ะเขาจะแต่งตัวสวยนะแบรนด์เนมทั้งนั้นอ่ะเธอจะเอามาทำงานอย่างฉันน่ะหนักๆอ่ะฉันคิดว่าเธอจะผิดหวังแน่นอนนะคะเพราะบางคนเขาก็สู้นะคะแต่ว่ามันมีน้อยมากเพราะว่างานบ้านป้าร้านป้ามันหนักนะคะแล้ว กลัวแบบคนไทยมาทำอยู่ไม่ทนกลัวจะเสียเสียป้าไงนะคะป้าก็ไม่ได้ว่าอวดตัวเองเก่งนะป้าเท่าก็ตัวเองทำได้นะคะถึงบอกว่าป้าทำมาเก้า เก้าเดือนกว่าแล้วนะคะป้าก็ไม่เคยลาไม่เคยหยุดไม่เคยป่วยนะคะสาธุป้าก็อยากให้คนไทยเนี่ยเอ่อบางคนเนี่ยเก่งๆภาษาไม่ทำกับป้าหน่อยวันนี้เขาเลยพูดเลยบอกอืมฉันคิดดูแล้วมันพวกเธอพูดภาษาไทยด้วยกันน่ะมันก็คงยาวอะคงคุยกันนะงานไม่ได้แล้วว่าอย่างเงี้ยก็ใช่ค่ะป้าถึงบอกว่าถ้าเกิดคนไทยมาอยู่ด้วยกันคงคุยกันตลอดแหละก็มันถ้าเราคนไทยมาคุยมากๆแล้วเดี๋ยวเราจะไม่ได้ภาษานะคะป้าถึงแนะนำว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราเราทำงานน่ะเราอยากได้ภาษาอ่านออกเขียนได้เราก็ต้องเอาคนที่นะคะคนเบลเยียมหรือคนที่พูดภาษาได้เราจะได้เก่งภาษาขึ้นที่ป้าเก่งเริ่มอ่านออกเขียนได้นิดนึงเริ่มพูดเก่งเริ่มขึ้นเข้าเข้าใจนะก็เพราะป้าต้องทำงานกับฝรั่งนะคะเราจะได้รู้ว่าเอ้ยอันนี้มันมันเป็นภาษานี้แปลว่าอะไรอะไรเพราะว่าป้าก็ไม่ได้เก่งนะคะเนี่ยทุกวันนี้ป้าถึงบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เอ่อไปไป อะไรคิดนะคะพี่น้องว่าเออ ถ้าเราอยู่ต่างประเทศเราจะทำยังไงเพื่อความเป็นตัวรอดนะคะอยากให้ไปอ่านนะคะหัดอ่านหัดเขียนนะคะพี่น้องไปโรงเรียนนะคะเราใช้ชีวิตให้เป็นนะคะไม่งั้นเราถึงจะอยู่ได้ป้าก็ยังคิดอยู่เลยว่าเออทุกวันนี้นะคะอยู่ได้แบบสบายๆนะคะไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะป้าก็บอกว่าเอออะช่วงนี้งานเยอะป้าอาจจะนะคะมีเวลาบ้างนะคะพี่น้องเพราะว่าได้มาไลฟ์สดป้าก็ทำการบ้านนะคะเดี๋ยวป้าไลฟ์สดแล้วป้าจะขึ้นมาบอกนะคะเพราะว่าช่วงนี้ป้าก็ต้องอัดเป็นวิดีโอนะให้ สิบนาทีหรือสิบห้านาทีให้เวลาชั่วโมงมันขึ้นดูหลายๆรอบก็ได้ค่ะนะคะ <laughs> นะคะบางคนมีช่องนั้นเออกลับมาเออมาดูอีกก็ได้ค่ะเวลามันจะได้ขึ้นดันช่องป้านะคะขอบคุณมากมายนะคะเพราะว่ายังไงป้าก็จะได้มาไลฟ์สดนะคะพี่น้องเพราะว่านี่เห็นไหมคืออากาศดีๆป้าก็ได้ออกมานั่งไลฟ์สดสบายๆเพราะว่าวันไหนไม่มีคนอยู่นะคะคือคือไม่ต้องเสียงดังอะไรมากมายอย่างนี้เสียงมันก็ก้องอยู่แล้วเพราะว่า ไอ้อันนี้ชัดมากค่ะพี่น้องไม่แอปเลยนะคะหน้าโอ้โหดูดิดูไม่ได้เลยพี่น้องเลยแก่แล้วก็ต้องยอมรับ <laughs> นะคะง่วงมากเหนื่อยมากค่ะพี่น้องไม่ใช่ว่าอะไรเหนื่อยและหนาวด้วยเนี่ยเสียงก็หายเลยอยากจะพักเสียงนิดนึงนะคะเลยออกมานาทักทายนะเป็นคลิปวิดีโอทักทายกันนิดนึงนะคะพี่น้องเดี๋ยวป้าทำการบ้านเดี๋ยวยังไงป้าจะไลฟ์สดนะคะขอบคุณมากมายนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่รักมากมายก็ป้าก็ไปฝากช่องนะคะน้องสอดนะสอดรู้สอดเห็นนะคะ แล้วก็มาดามหน่อยด้วย แล้วก็น้องตาด้วยนะคะ เพราะว่าทุกช่องแล้วก็คือสนับสนุนกันไปค่ะนะคะ เราก็ว่ากันไปนะคะ น้องแอดหนิงด้วยนะคะนั่นแหละค่ะขอบคุณมากมายนะคะที่เป็นกำลังแรงใจให้ป้าส้มทอล์กโชว์นะคะ พี่น้องนะก็ให้ติดตามกันเยอะๆสับปักตะไคร้นะคะพี่น้องเนี่ยช่องใหม่เนี้ยดันให้ครบพันกว่าให้ผ่านกดนะคะ ป้าจะมาไลฟ์สดนะคะ พี่น้องขอบคุณมากมายนะคะ love you นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันนะคะ ป้าเสียงไม่ค่อยดี เจ็บคอค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันค่ะ